อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว
สวัสดีค่ะเพื่อนฝูง มามอย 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 วันนี้มาทำอะไร อยู่ในครัวไง ก็ต้องทำครัวดิบศรีใช่ปะนี่ option ยังอยู่ข้างหลังอยู่เหมือนเดิมนะคะ option นี้ไม่ขายนะคะ แล้วก็ไม่รับ pre-order ด้วย ถ้าอยากได้กรุณาทำเอาเองนะจ๊ะนะจุดๆนี้นะเธอ ก็วันนี้จะมาทำอะไรหรอ ก็จะมาทำสิ่งนี้ ยังไม่เคยทำให้ดูนะ เนี่ย เขาเรียกว่านิคุจากะ มันเป็นอาหารที่แม่บ้านญี่ปุ่นก็ต้องทำกันนะ ฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ยากมาก แล้วก็อร่อยดีนะ ฉันก็ทำตามสูตรในหนังสือเนี้ย แต่ก็ยังไม่ได้เคยทำสูตรอื่นนะ แต่ว่าเคยไปกินที่อื่นมันก็อร่อยอะแต่สูตรอันเนี้ยบอกไม่ถูกเหมือนกัน คือมันก็โอเค มันก็พอทนนะ บอกไม่ถูกไง เดี๋ยวก็ลองดูแล้วกัน คือมันก็อร่อยแบบระดับหนึ่งอะคือเคยกินที่ร้านแล้วมันอร่อยกว่านี้ไง แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรยังไงนึกออกปะเรามันแบบไม่ใช่ taste ของเขาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยพูดมากเดี๋ยวต้องรีบทำนะ สามีกำลัง on the way back home you know ก็ต้องรีบทำเดี๋ยวเขากลับมาแล้วก็ไม่ทันได้กินกันพอดี สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะณจุดนี้นั้นก็คือเนื้อหมู จัดมา ในนี้เขาบอกว่าให้ใช้เนื้อหมูเนี่ยนะ 200 กรัม นี่ฉันมีเท่าไหร่ ฉันมี 300 กรัม ฉันก็ไม่ควรจะใส่หมดนะจ๊ะ แล้วก็จะต้องใช้potato ขออีกทีไหมคะ potato <laughs> กระแดะเขาบอกว่าใช้ 4 เม็ด ฉันก็มี 4 เม็ดพอดี บ้าเขาเรียกเป็นลูก แล้วก็จะมี carrot มะเขือ <laughs> ไม่ใช่มะเขือ อีบ้า เขาเรียกว่า อะไรนะ แครอทอะแครอทภาษาไทยไม่มีนี่หว่า แครอทก็แครอทใช่ปะแล้วก็จะต้องมีคอนยาคุ ซึ่งคอนยาคุ ฉันจะบอกว่าคอนยาคุนะคะ มันดีต่อสุขภาพของคุณ และก็มันเป็นสิ่งที่เลิศมาก ถ้าคุณกำลังลดน้ำหนักเนี่ยนะคะ กินมันไม่มีแคลอรี่ แล้วก็มันช่วยเรื่องระบบขับ แต่คอนยาคุอ่ะมันดีอ่ะ ฉันบอกไม่ถูกแต่มันดีกับระบบลำไส้ แล้วก็เหมาะกับคนที่ diet อยู่นะคะ เลิศมาก ก็จะเป็นลักษณะมันจะเป็นเส้นๆน่ะนะ แล้วก็เวลากินมันก็จะแบบกรุบกรุบกรอบ เหนียวหนึบ ก็โอเคอะอร่อยอะอร่อยอะฉันก็ชอบเหมือนกันแหละ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชแค่นี้ ง่ายเนาะ เอ๊ะ แล้วฉันไปอ่านที่ไหนมา มันต้องใส่หัวหอมวะ ไม่มีนี่วะ หยิบหัวหอมมาทำไมวะเนี่ย โอเค ระหว่างนั้นฉันก็จะต้องเอาสิ่งนี้นะคะ ไปต้ม เอาไป ต้ม เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่เอาไปต้ม เอาไปลวก ลวกน้ำร้อน แล้วก็เอามาวางผึ่งให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวฉันก็จะ ต้มน้ำก่อน นะจ๊ะ แล้วก็เนี่ย ไม่ได้หั่นยังไม่ได้ปอกเปลือกอะไรเลย ก็แบบว่าจะรีบทำไง แล้วก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนขี้เมาใช่ปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าระหว่างที่ฉันกำลังปอกเปลือกอะไรเงี้ย ฉันก็จะเมาไปด้วย เพราะว่าถ้าเกิดทำทุกอย่างเสร็จไว้ก่อนแล้วใช่ปะ เราก็ไม่ได้เมากันนะสิเธอ รอน้ำเดือด ระหว่างนั้นเราก็จะมา ปอกเปลือกสรรพสิ่งเหล่านี้กัน แล้วก็หั่นให้มันเป็นชิ้นแบบ พอคำอ่ะ ไม่ได้แบบชิ้นเล็กๆป่ะ ประมาณอย่างเงี้ย หั่นไว้ หนังสือเล่มนี้นะ ฉันได้มาจากเพื่อนของสามี ตอนที่ แต่งงานแล้วเขาก็ให้ของขวัญมา มันดีมากเลยอะ ฉันแต่งงานมาตอนปีอะไรวะ 2008 2009 2010 2011 2012 ปีนี้ 2013 เข้าปีที่ 5 หนังสือเล่มนี้มันดีมาก ฉันยังใช้อยู่ แต่ถามว่าทำหมดทุกอย่างไหม ยังไม่หมดทุกอย่าง เพราะบางอย่างมันก็ยากเกินไปแบบยุ่งยากอะ ฉันก็ไม่ทำ มันก็ทำอะไรที่มันง่ายๆ แล้วก็ปอกเปลือก มีดอยู่ไหนละมีดอะ ลูกฉันนะ น้องอาย กำลังเสพ YouTube อยู่ ดูไอ้เนี่ย อะไรนะ ไอ้รีวิวที่เขาทำขนมของเล่นน่ะ แล้วพอนางดูเยอะๆใช่ปะ แล้วนางก็อยากเล่นเว้ย แล้วพอฉันซื้อมาให้เล่นน่ะ แล้วตอนที่นางเล่นน่ะ นางก็พูดเลียนแบบเวลาที่เขารีวิวอะ แววมาแล้วลูกแม่ สงสัยอีกหน่อยนางจะได้ทำคลิปรีวิวเป็นเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่น <laughs> จะโด่งดังในญี่ปุ่นซะละมั้งลูกฉัน เมื่อวานนี้ฉันก็ทำคาเล่ ก็เลยไม่ทำคลิปให้ดูไง เพราะว่าเคยทำแล้วใช่ปะคาเล่ เมื่อวานนี้นะ ใส่ผักไปเยอะ จริงๆคาเล่เนี่ยนะ ที่เคยสอนไปอ่ะ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่แค่นั้นหรอกนะ อย่างเมื่อวานนี้ฉันใส่เขาเรียกเลนคอน มันจะเป็นราก เหมือนรากไม้ชนิดหนึ่ง มันจะมีรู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  แล้วก็จะแบบกรุบกรุบนะ ซึ่งมันเป็นผักที่มันเป็นรากต้นไม้อะ แต่ว่ามันมีสารอาหารมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย คือถ้า อยากใส่ก็ใส่ หรือบางทีพวกผักใบเขียวผักโขมอะ ผักโขมที่เด็กมันไม่ค่อยชอบกินนะ ถ้าใส่ไปในแกงกะหรี่นะ เด็กก็จะกินง่ายๆ เพราะว่าเหมือนกับกลิ่นของกะหรี่มัน ทับไปหมดอะไรเงี้ย ว่าไงคะคุณเจ้าหญิง ของแม่ คือจะบอกว่าไอตัว คอนยากุเนี่ยนะ มันจะมีน้ำอยู่ข้างในก็เอาน้ำออกไปก่อน หลังจากนั้นก็เอาไปลวกไม่นานหรอกสัก30 วิอะไรเงี้ยนี่น้ำมันเดือดละเอาไปลวก เมาส์ถึงไหนนะอ๋อเมื่อกี้คาเละใช่ไหมทำคาเละไป นั่นแหละจริงๆอ่ะถ้าใครมีหลายคนนะที่เอาไปทำตามแล้วก็เมลมาบอกส่งกันบ้านอะไรอย่างงี้ว่า อร่อยดีทำแล้วก็พอทำคือก่อนหน้านี้ก็ทำไม่ถูกวิธีอ่ะพอทำไม่ถูกวิธีมันก็ไม่อร่อยนึกออกใช่ปะเพราะเมื่อก่อนฉันก็เคยทำแล้วเราไม่รู้วิธีที่แท้จริงของเขาอะไรเงี้ยทำไปแล้วมันก็ไม่อร่อยไม่เหมือนต้นฉบับแต่พอเรารู้วิธีการทำแล้วเนี่ยมันก็จะแบบแซ่บอยู่
ทำคาเลแล้วคะ
ไม่ได้ทำคาเละค่ะวันนี้ทำนิคุจากะค่ะ เมื่อวานค่ะทำคาเละค่ะ
เอาโอ้ยหมดอ่ะ
ใช่สิคะเขาเรียกหัวมันลูก ก็เมื่อวานเนี่ย น้องอาย เขาก็มาช่วยปอกเปลือก แครอท เนอะ ระหว่างนั้นค่ะอันนี้ก็เดือดแล้วเราก็เอาน้ำมันออกลวกแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะซึ่งไม่ใช่ขนมจีนนะมันอาจจะดูเหมือนขนมจีนแต่อย่าเอาขนมจีนมาทดแทนนะ
แม่
หน้าเหมือนกันแต่แทนกันไม่ได้นะจ๊ะ
มาอุดใจดีกว่า
จ้ะเชิญค่ะเจ้าหญิง
อุดใจนะ
จ้ะ ช่วยสิคะ
ช่วยค่ะ ล้างลูกค้านี่
อันนี้ต้องล้างค่ะหนูเอาเก้าอี้ไปตรงนู้นดีไหมแล้วหนูล้างผักให้แม่ดีกว่า
ล้างลูกค้า
ล้างสิคะเดี๋ยวแม่จะหั่นแล้วน้องไอก็ล้าง ปกตินะถ้าฉันนั่งทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย แล้วนางดู YouTube อยู่เนี่ยนางจะไม่มาหาฉันหรอก
ร้อนจังอันนี้
อย่าไปจับนะลูกร้อน แต่พอลูกฉันนะ มันได้ยินเสียงฉันเปิดคลิปนะ ตรงเนี้ย โดยเฉพาะในครัวนะ แล้วมันได้ยินเสียงแม่มันเมามอยมาเมามอยมามอยมามันจะรีบทิ้งทุกอย่างแล้ววิ่งมาเลย <laughs> แววดี ช่องไหนดีคะ3579เตรียมจองตัวนะคะ จะเอาลูกฉันไปเป็น นักแสดงฮอร์โมนรุ่นเด็กไหมคะ ไม่ไหวนะฉันกลัวว่ะ จะมาชวนเมาเรื่องฮอร์โมนอีกแล้วนี่ยังไม่ได้ดูเลยนะ episode ล่าสุดเนี่ย หลายคนมา spoil ฉันบอกว่าพี่ดิบ น้องสไปท้องอะไรนะเสียตัวตั้งแต่ม.ต้นโอ้โหพระเจ้า เซ็งไปเลยยังไม่ทันได้ดูเลยโดน spoil ซะแล้ว ตอนแรก เนี่ยวันนี้แหละว่าจะดูซะหน่อย เนื้อหมูเนี่ยนะคือที่ญี่ปุ่นเขาจะขายเป็นเขาจะสไลด์ขายมาอยู่แล้วอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อหมูแบบตลาดสดแล้วเขาไม่สไลด์มาให้อะน้องไอล้างให้หน่อย ก็ถ้าไปซื้อตามตลาดแล้วอาเจ้เขาไม่สไลด์ให้นะก็ สไลด์เองแล้วกันให้มันบางๆหน่อยก็แล้วกันหั่นแบบ ให้มันบางๆอ่ะแล้วมันจะอร่อยอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันพยายามหน่อยนะสู้เขาต่อไป เพราะฉันก็รู้ว่าการที่เราจะใช้อีโต้หั่นให้มันบางๆมันก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่นะ ดูเด็กที่ญี่ปุ่นเขาจะมาอย่างเงี้ยง่ายๆเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ใช้หมดเพราะเขาบอกว่าให้ใช้แค่200ใช่ปะอันนี้มัน300ฉันก็จะเอาออกสัก100ใช้น้ำซุป400มิลลิ สาเก100มิริน30น้ำตาล 3ช้อนโต๊ะ
แม่
แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะโชยุอีก50มิลลิ เพียงเท่านี้ค่ะ เห็นไหมเคยบอกว่าอาหารญี่ปุ่นอ่ะมันจะต้องมีสาเกมิรินโชยุน้ำตาล
แม่ล้างอีกเหรอ
ไม่ล้างแล้วค่ะลูกเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะทำแล้ว หลังจากนั้นก็มาทำเลยง่ายดายที่สุด ระหว่างนั้นก็ไปเตรียมกระทะและก็ ที่จะบอกก็คือว่าไอ้เครื่องปรุงเมื่อกี้เนี้ยที่บอกไปอะนะ นี่ไปซื้อมาใหม่เป็นแก้วนะไฮโซปะล่ะ
แม่ ทำอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจะทำซอสอะค่ะ น้ำซุปเนี่ยนะ
แม่น้องไอด้วยน้องไอด้วย
หนูจะทำอะไร ไม่มีอะไรตรงเนี้ย
โอ้อันนี้ด้วย
น้ำซุป400ใช่ป่ะคือแบบ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
ไม่มีซุปอะ
มันมีซุปเปอร์
แล้วเคยจริงๆเคยทำนะแล้วฉันรู้สึกว่า400จริงๆมันเยอะไปบอกตรง ขอสัก300ได้ไหม คือบางคนนะเขากินแบบ ให้เป็นซุปอะสดๆไปเลยแต่ว่าบางคนจะชอบแห้งๆอะไรเงี้ย เด็กคนนี้ลองอะไรเด็กคนนี้ลองทำไมฮะ <laughs> ก็แต่ว่าฉันว่ามันเยอะไปคือถ้าเกิดคนที่ชอบอยากจะซดน้ำอะสัก400ก็โอเคแต่ว่าถ้าแบบอยากให้มันเจ้มจนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็300เหมือนเราก็ได้ลองดู350ละกันแถมให้ <laughs> อีนี้ทำอะไรไม่ได้เป็น ไม่ได้แบบว่าเป็นระบบระเบียบเลยทีเดียวเชียวต่อไปสาเกมิรินน้ำตาลซอยซอสใช่ไหมคะ
อันนี้ ใส่
สาเก
ที่ตรงนี้
ดูหน้าน้องอายหน่อยสิ นางอุตส่าห์อยากออกสื่อให้นางออกสื่อนะนี่ไม่ต้องอายหรอกลูก นี่ค่ะคือ
อันนี้เหรอ
อันนี้เขาเรียกสาเกค่ะลูก
จะกินนะ
สาเกค่ะ สาเกใส่ไป 100
ซื้อหรือเปล่าซื้อหรือเปล่า
ซื้อสิคะไปขอเขาเขาไม่ให้นะลูกเขาบอกต้องเอาสตังค์มาจ่าย ใส่ไป100ใช่เปล่า
100
ใส่เอ
ใส่เอหรือเปล่า
อ๋อ no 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 เราจะต้องต้มมันก่อนแล้วค่อยใส่ซุปทีหลังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปผัดอันนี้ก่อนแล้วก็อันนี้เดี๋ยวมาทีหลังมาดูตรงนี้กัน
อยู่ตรงนี้กันนะ
ตั้งเตานะคะ แล้วก็ใส่ oil
ใช่
นายพูดสิคะลูก oil
ออย
ใช่ ใส่ oil ลงไป น้ำมันนั่นเอง ภาษาไทยเขาเรียกน้ำมัน
น้ำมัน
จ้ะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็รอให้มัน hot
เอาอันนี้
<laughs> ให้มัน hot แล้วก็เราจะใส่หมูลงไปผัด นี่กระทะใหม่อะเนี่ย เพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆ เพราะว่าอันเก่าไม่ไหวแล้ว เกินจะทน ใส่หมูลงไป ร้อนยังก็ไม่รู้เนี่ย ยังก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนี่ย ใส่หมูลงไปผัดผัดผัด
แล้วก็ใส่ลงไป
แล้วก็ใส่ลงไป ลงไปเลย ใช้ตะเกียบเนี่ย ข้อดีของการใช้ตะเกียบทำกับข้าวคือมันคีบ พริกเพิกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้พริกเผ็ดๆนะ พริกอย่างเงี้ย ง่ายกว่า เวลาใช้ตะหลิวแล้วมันใหญ่เปล่า
ใส่ อาสี่
ใช้ตะหลิวแล้วมันใหญ่ ใช้ตะเกียบแล้วมันง่ายดี
ถ้าใช้ตะเกียบก็ง่าย
ผัดผัด ง่ายค่ะ
ใช่
โอ้ยหอม แค่ผัดหมูอย่างเดียวก็หอมแล้วเนี่ย
แม่
พอหมูใกล้จะสุกนะ เราก็เตรียมเอาไอ้ที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ก็คือแครอทแล้วก็หัวมันน่ะ เอาลงไปผัดในนี้แหละ ลงไป
ใส่ลงไป ใส่ลงไป
แล้วก็ทอดให้มันผัดให้มันแบบ เหมือนตอนที่ทำแกงกะหรี่อะจำได้ปะก็อารมณ์นั้นแหละ
แม่
ผัดไปเรื่อยๆ
พับไปด้วยเลย พับไปด้วยเลย
ก็ผัดไปจนกว่าจะมีเขาเรียกอะไรนะหัวมันแล้วก็แครอทจะมีรอยให้มันไม่ไหม้นิดๆอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเราก็อันนี้ก็เริ่มมีแล้วนะเห็นปะนี่ตรงนี้เริ่มแบบ ดำๆละ ถือเป็นอันว่าใช้ได้โอเค ก็ให้ใส่ ตัว คอนยักกุลงไป คอนยักกุคอนยักกุ ผัดต่ออีกหน่อย หลังจากนั้นค่ะเราก็ใส่น้ำลงไปจริงๆมันควรจะเป็นน้ำซุปนะแต่เราก็ ไม่ได้น้ำซุปอะน้ำธรรมดานี่แหละ ดูดิฉันเตรียมไว้350มันก็ยังเหลือ
แม่
ฉันว่าใส่เยอะไปมันก็ไม่ดี
อันนี้อันนี้ แม่อันนี้
เดี๋ยวอันนั้นยังดู เนี่ย ใส่ไปสักประมาณให้มันท่วมมันนะ แล้วจริงๆอะคำว่าน้ำซุปของญี่ปุ่นเนี่ยนะมันไม่ใช่ซุปคนอร์นะเว้ยมันคือซุปปลาซุปดาชิอะนั้นเราก็จะมากันในส่วนของเครื่องปรุงอันนั้นก็เปิดไฟกลางอ่อนๆแล้วก็ต้มเอาทิ้งเอาไว้เพื่อว่าให้แครอทมันนิ่มแล้วก็ให้หัวมันมันนิ่มแล้วก็หมูด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ หลังจากนั้นก็มากันที่เครื่องปรุง ก็จะมีสิ่งนี้ค่ะสาเก100เราก็ใส่ไปเลย100ก็ใส่สาเกไปค่ะ100แล้วก็จะมากันที่มิริน30มิรินหน้าตาเป็นอย่างนี้ เขียนว่า มิริน อ่านออกแค่นี้ค่ะอย่างอื่นอ่านไม่ออกอย่าถามเยอะไม่ได้เก่ง เปิดโอ้โหนี่เพิ่งซื้อมาเลยนะเนี่ย สดๆร้อนๆชามฉิบใส่ลงไป ก็เป็นโชยุนั่นเองใส่ลงไป50โชยุฉันน่ารักไหม มันมาเป็นถุงแบบเนี้ยแล้วก็มีอันเนี้ยมาเวลาวางก็ตั้งไว้แบบเนี้ยแล้วมันอยู่เว้ย นี่เขาชนะการประกวด Good Design ด้วยนะคือแบบว่าประหยัดไงไม่ต้องใช้เป็นขวด เลิศใช่ปะเวลาทิ้งก็ง่ายอะไรเงี้ยดูดิ อันนี้ก็ทิ้งกระดาษนี่ก็ทิ้งพลาสติกไปง่ายดาย เลิศ กิน น้ำตาล3ช้อนโต๊ะ ส่วนผสมทั้งหมดอยู่ในนี้ดูน้ำตาลลอยเอ้ยตก คนมันหน่อย แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็คนมันอย่างนี้ใช่เปล่าแล้วก็ไอ้นั่นอ่ะมันเดือดอยู่ก็เอาเนี้ยใส่ลงไปแล้วก็ต้มไฟอ่อนไปอีกสักประมาณในนี้เขาบอกเท่าไหร่อ่ะอีกประมาณ5นาทีอ้าวน้องอาย
ฮะ
ลูกฉันอยากกดอันนี้มาก กด5นะลูกกดเลข1ถึงเลข5กด 5กดตรงนี้5ค่ะ
อันไหน ข้างค่ะ
ไหนมันเป็นเลข5แล้วเหรอหนู เป็นเลข1นะคะลูกหนูต้องกด5จ้ะ แล้วก็สตาร์ทเชิญค่ะกด
สตาร์ท
ของมันเป็นแบบนี้ค่ะ เปล่า เป็นอย่างนี้แหละ สีมันก็จะมาเนี่ยสีโชยุประมาณนี้ ก็ต้มไปเรื่อยๆจริงๆถ้าเกิดคนชอบเปื่อยๆก็ต้มนานๆหน่อย ถ้าใครที่ชอบแบบกินให้มันเขาเรียกอะไรแครอทนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้มไฟอ่อนๆกว่านี้แล้วก็ต้มให้นานกว่านี้หน่อยก็ได้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะนะจัดมาเลย แล้วก็ สิ่งนี้ปลาดิบได้จะหล่น <laughs> นี่คือปลาดิบนั่นเองเราก็จะมีนิคุจากะใช่เปล่าแล้วก็จะมีอันนี้ปลาดิบแล้วก็จะมีสลัด เพื่อสุขภาพมากๆวันนี้พูดเลย รอยเสร็จกินโชว์ สามีก็ยังไม่กลับมาเนี่ย กินโชว์มากก็จะอิ่ม สามีก็อาจจะเตะไส้ขาดได้ เสียงสวรรค์มาแล้วนั่นก็คือว่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะณจุดนี้ กับข้าวของเราเดี๋ยวจะตักมาให้ดู หน้าตามันจะเป็นเยี่ยงนี้ค่ะสีสันนะกินคือน้ำที่เราใส่ไปตอนแรกอ่ะมันก็จะระเหยหายไปสักครึ่งนึงมั้งเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบน้ำเยอะๆก็ใส่400ไปตามสูตรเขานั่นแหละแต่เราชอบแบบประมาณเนี้ยคลุกคลิกนิดหน่อย ทำร้ายจิตใจกันดีกว่า นอกจากทำร้ายจิตใจท่านผู้ชมแล้วก็ยังทำร้ายจิตใจลูกด้วย
กินไปเถอะ
<laughs> กินไปเถอะลูกฉันบอกกินไปเถอะ <laughs> จริงเหรอ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องลองชิมให้ดูก่อนนะเราจะแบบบรรยายได้ว่ามันจะเป็นประมาณไหน โอ้ยกลืนน้ำลายนี่ก็คืออะไรคะ ไม่ใช่ขนมจีนบอกแล้วขนมจีนมันจะไม่เป็นอย่างนี้ คอนยากุคอนยากุ หอมอะ บอกไม่ถูกอีกแล้วคือหอมแบบอาหารญี่ปุ่นอะมันจะมีกลิ่นแบบเนี้ย คือแล้วกัดเข้าไป มันกรุบ เส้นมันกรุบ มันจะมีความหวานของมิรินน้ำตาลแล้วก็แบบโชยุที่หอมๆไม่เมานะสาเกกินแล้วไม่เมาห้ามใช้เหล้าขาวบอกหลายครั้งห้ามใช้เหล้าขาวมีใครใช้เหล้าขาวแทนบ้าง โอ้ยอร่อยแล้วก็นี่เลยหมู งีบมาหนึ่งชิ้น ต้องอะไรวะ ต้องตักข้าวมากินด้วย
แม่ น้องไอดัง
ต้องไปเอาข้าวมา พอกินกับข้าวแล้วมัน ที่สุด ที่สุดเลย ทำเถอะ ทำกินเถอะอร่อยสูตรเนี้ยใช้ได้อยู่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่อร่อยเท่าที่ฉันเคยกินมาเคยไปกินในร้านที่มันดีๆแล้วแบบมันอร่อยกว่านี้แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าอร่อยอะแต่ก็ไม่ได้แบบ บอกไม่ถูกเลยเคยกินอร่อยกว่านี้ <laughs> หรือว่าถ้าเราต้มให้นานกว่านี้อีกหน่อยมันจะอร่อยกว่านี้ก็ไม่รู้นะ เนี่ย เพราะว่าฉันต้องต้มให้นานกว่านี้นะ ครั้งหน้าจะใส่น้ำให้เยอะกว่านี้ใส่น้ำสัก400หรือ500แล้วก็ต้มให้มันเปื่อยก่อน แล้วค่อยปรุงรส ก็น่าจะดีนะเดี๋ยวจะลองทำดู ถ้าใครลดน้ำหนักนะทำอันนี้กิน แต่อย่ากินข้าวนะ หรือกินข้าวก็ได้แต่อย่ากินข้าวเยอะ รับรองลดแน่ มันดีต่อสุขภาพ พอละ กินมากเดี๋ยวอิ่ม เดี๋ยวสามีก็นะ เขาก็กลับมาก็อินนี่ทำคลิปไปอิ่มไปซะอย่างนั้น นี่ขนาดยังไม่ได้กินโชว์ปลาดิบนะเนี่ยอย่าเลยเดี๋ยวจะเสียใจไปกว่านี้เดี๋ยวอาจจะแบบว่านั่งดูไปก็แบบตายละ ฟูจิเซน ร้านอาหารญี่ปุ่นก็จะขายดีอีกแล้วณจุดนี้ รู้ว่ามันไม่ดีนะ ก็ชอบกินมากโค้กเป๊ปซี่เนี่ยบอกไม่ถูก แต่ก็กินพยายามจะลดลงนะรู้ว่ามันไม่ดีอะ จะบอกว่าตอนนี้ของซานโตรี่ มีโปรโมชั่น น่ารักมากโดราเอมอน มัน แถมกระเป๋า แต่ว่าไม่ได้อยู่ๆก็แถมเลยนะคืออันเนี้ย จะต้องสะสม อะไรนะบาร์โค้ดหรือไงเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องซื้อของซานโตรี่ปกติเราชอบกินโค้กนะแต่ว่าครั้งนี้ต้องซื้อเป๊ปซี่เพราะว่าอยากได้กระเป๋าโดราเอมอน ดูความงกของฉัน คือกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วตามด้วย โค้กหรือเป๊ปซี่นี่มันฟินบอกไม่ถูกไม่รู้ทำไมเหมือนกันจริงๆแค่น้ำเย็นก็โอเคนะแต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากที่ญี่ปุ่นได้กินอะไรพวกนี้แล้วก็แบบชื่นใจ ฉันก็พยายามนะที่จะไม่กินเยอะเมื่อก่อนกินเยอะกว่านี้พูดเลยกินแทบทุกวันอันนี้ยังแบบว่าอาทิตย์หนึ่งก็แบบว่า2ครั้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อก่อนจะซื้อขวดใหญ่เลยนะซื้อมาแบบใส่ตู้เย็นไว้กินบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆมาก็จะซื้อแค่ขวดเล็กกินแค่ขวดเล็กหมดก็คือหมดเนี่ยจะไม่กินเยอะถ้าขวดใหญ่มีเท่าไหร่ก็กินหมดจริงนิสัยไม่ดีคลิปนี้ก็ ขอจบความอร่อยอร่อยเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าถ้าคุณสามารถหา เขาเรียกอะไรนะวัสดุอุปกรณ์ <laughs> วัสดุอุปกรณ์เครื่องปรุงได้ตามนี้ ก็ขอให้ลองทำดูแล้วก็ส่งการบ้านด้วยแล้วก็จะบอกว่ามันแบบ อร่อยหลายคนทำกับข้าวตามเราหลายสูตรนะซึ่งก็อร่อยสุดไม่ได้มีดีแค่สวยจริงๆบอกตรงก็คือแบบ มันต้องมีบ้างฝีมือบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ มามอยมามามอยมามอยมามออ้าวหลับเฮ้ยเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งคนอ้าวตื่น เตามอยครับน้องกายครับ6 เดือนแล้วครับตอนนี้น้ำหนัก7โล9ครับอีกแป๊บเดียวก็จะแตะ8โลแล้วครับตอนนี้แม่ก็แบบว่าเริ่มแบบจะแบกไม่ไหวแต่ว่ามันเหมือนกับ ร่างกายก็เริ่มเคยชินไหม แบกจนชินอะ เริ่มชินกับเด็กน้ำหนักประมาณนี้แล้วแล้วก็ติดหลังอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาจริง ตอนนี้น้ำหนักของดิดนะคะอยู่ที่52กิโล น้ำหนักก่อนจะท้องคือ50ก็เหลืออีกแค่2กิโลเท่านั้นก็ไม่ไกลเกินเอื้อมคือจริงๆเนี่ยอาหารเนี่ยนะก็กินปกติ แต่ ที่มันลดเพราะว่าไปส่งน้องอายไงคือตอนเช้าเนี่ยนะต้องขี่จักรยานไปส่งลูกแล้วก็กลับมาบ้าน แล้วก็ขี่ไป รับเขาอีกทีนึงแล้วก็กลับมาเพราะฉะนั้นวันหนึ่ง4รอบ ขี่จักรยานแล้วก็ซื้อของซื้อกับข้าว
แม่ ที่ของหนูดัง
เนี่ยเยอะมากต้องแบกของนู่นนี่นั่น แบกลูกด้วย ก็เลยเป็นการออกกำลังกายอย่างดี
แม่ แม่อันนี้อะไร
ขอบอกว่า น้ำหนักลดได้เพราะว่าไปส่งลูกเนี่ยแหละ
อันนี้อะไรคะ
นะจ๊ะ
แม่
บ๊ายบายมามอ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 ยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย